เอารถอีเขียวหางแฮมของพ่อเจมส์กับน้องเจฟไปประกวดที่งานท่าตะโกสโมสรกันและแล้ววันนี้ก็ถึงเวลาที่พ่อเจมส์จะต้องเอารถอีเขียวหางแฮมไปโลดเล่นที่ท่าตะโกสโมสรแล้วและนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมคลิปที่แล้วพ่อเจมส์ถึงได้เช็ครถอีเขียวหางแฮมอย่างดิบอย่างดีเจมส์กับน้องเจฟเขาได้เตรียมรถอีเขียวหางแฮมเพื่อที่จะไปงานนี้โดยเฉพาะเลยก่อนที่จะออกจากบ้านตอนที่พ่อเจมส์กับพ่อเฒ่าอึมฮึมกำลังยกรถอีเขียวหางแฮมกับพ่อดำตับแลบขึ้นรถกระบะเนี่ยฝนก็ดันตกลงมาซะได้สาวก็แหงนมองฟ้าแล้วจะเอายังไงดีเนี่ยท้องฟ้าไม่เป็นใจเอาซะเลยพ่อเจมส์กับน้องเจฟเขาก็ไม่ยอท้อต่ออุปสรรคพ่อเจมส์บอกยังไงก็ไปยังไงก็ไปจะไปให้ได้ในระหว่างทางที่พ่อเจมส์แม่สาวและน้องเจฟฟี่และก็พ่อเฒ่าอึมฮึมกำลังเดินทางมาเนี่ยเราก็มีเพื่อนร่วมทางเยอะแยะมากมายโอ้พอมาถึงปั๊มปตทก่อนที่จะเข้าหน้างานเนี่ยฝนก็ดันตกมาเทน้ำเทท่าสาวก็ได้ถามพ่อเจมส์แล้วจะเอายังไงแล้วจะเอายังไงพ่อเจมส์บอกเดี๋ยวรอสักพักฝนคงหยุดตกเผลอแป๊บเดียวฝนก็หยุดตกพ่อเจมส์ก็ได้เอารถอีเขียวหางแฮมกับรถอีดำตับแลบเข้างานไปตอนแรกเนี่ยพ่อเจมส์เขาได้คุยกับพ่อเฒ่าอึมฮึมไว้ว่าเขาจะเอารถกระบะเนี่ยจอดไว้ที่ปั๊มปตทแล้วก็จะขับรถอีเขียวหางแฮมกับอีดำตับแลบเนี่ยเข้างานไปโอ้ผิดคาดไปฝนนี่ดันตกลงมาซะได้แบบนี้หัวหน้าช่างเจมส์เขาก็เลยอดซิ่งเขียวหางแฮมซะเลยไม่เป็นไรเราเอารถมาลงหน้างานเลยดีกว่าหลังจากที่เอารถมาถึงหน้างานแล้วพ่อเจมส์ก็ได้เอาอีเขียวหางแฮมไปลงประกวดแล้วพ่อเจมส์แม่สาวและน้องเจฟฟี่แล้วก็พ่อเฒ่าอึมฮึมเนี่ยเราก็เดินสำรวจงานเลยว่าเขามีอะไรเดินไปเดินมาก็ได้เจอใบหลุดโลกแล้วก็ทะโลโทดาพี่ทิวกับพี่ไฟนั่นเองสิ่งที่หัวหน้าช่างเจฟเขาจะพลาดจากงานนี้ไม่ได้นะก็คือขี่กระทิงโอ้โหเอาเรื่องแล้วหัวหน้าช่างเจ
อืม แล้ว พ่อพอ แม่ แต่พอ และ โอ้โห แม่ แม่ แต่ แต่โทษ แต่ไม่เป็นไร เสร็จ บ้าง และ เจ้าของ
ฟกระทิงก็ได้แนะนำว่าเกาะอย่างนี้นะเกาะอย่างนั้นนะมันจะได้ไม่ล่วงนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวหน้าช่างเจฟจะล่วงล่วงไปแล้วเจมส์เขาบอกว่ายอมไม่ได้ยอมไม่ได้เดี๋ยวเขาจะแก้แค้นน้องเจฟเองเจมส์ก็ได้บอกกับเจ้าของกระทิงบอกว่าขอมันๆเลยยังไงผมก็ไม่ลุล่วงแน่นอนระหว่างที่พ่อเจมส์กับน้องเจฟฟี่กำลังเล่นกระทิงก็มีน้องๆ
แต่พอ พอ และใน
เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปด้วยไปแล้วก็กลับมาสู่กับบรรยากาศงานประกวดรถต่อเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีรถอะไรบ้างพ่อเจมส์บอกว่าคันนี้รถในฝันพ่อเจมส์เอาฝันไปก่อนนะพ่อเจมส์เจมส์เนี่ยเขาเห็นรถคันยาวๆเขาบอกเท่จังเลยแม่เท่จังเลยแม่นั่งในต้องหลายคนระหว่างที่กำลังรอชมรถประกวดนั้นก็มีพี่ชมรมรถโบราณจากตรังมาให้อาร์มพ่อเจมส์ก็ได้เข้ามาทักทายกันแล้วก็มีอาร์มเท่ๆแบบนี้มาฝากด้วยมีพี่ๆจากร้านเจฝ้ายพร้อมจบเดินเข้ามาทักทายแล้วก็เอาสติกเกอร์มาให้ด้วยว่าใครอยากมีรถสวยๆอยากมีอะไรแต่งดีๆให้ไปร้านเจฝ้ายพร้อมจบได้เลยการประกวดรถเก่าทั้งแบบเดิมแล้วก็แบบแต่งสวยงามก็ได้จบลงในค่ำคืนนี้
ต่อย แม่ แต่น้อง ใน เอ็ม แล้วก็ เอาเป็น และ หัวหน้า
ช่างเจฟบอกสนุกมากๆเลยเดี๋ยวงานหน้าเราไปกันต่อ